ลงไปเสื่อมลงไปเพราะอันนี้มัน หนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นทุกวัน เพราะว่าสนิมมันเกิดกับเหล็ก มันเกิดมากขึ้นทุกวันกัดเหล็กมากขึ้นทุกวันทุกวัน ซื้อก่อนไปเสียไปเหล็ก สุดท้ายเหล็กมันก็ใช้การใช้งานไม่ได้ เป็นเหล็กอยู่มันก็ใช้ไม่ได้ เป็นเรียกว่าเป็นเหล็กมนุษย์เหล็กใช้ไม่ได้ จิตใจก็เหมือนกัน จิตใจ ชำรุด ใช้การอะไรก็ไม่ได้ เป็นเศษเหล็กอยู่นั่นอันนี้ก็เป็นเศษใจอยู่นั่น อะไรไปศูนย์พิจารณาที่ ปฏิบัติลงไปเมื่อเข้าถึงจิตอันนี้แล้วมันจะรู้หมดทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับของกิเลสมันจะมีหนามีแน่นขนาดไหนรู้หมด เวลามัน ธรรมะเขาซักฟอกแล้วมันกระจายออกไปหมดแล้วมันปิดไม่อยู่ปิดไม่อยู่เลย ปิดอยู่ไงก็เห็น ประจักษ์ในหัวใจจะอะไรมาปิดเห็นอยู่เอาอะไรมาปฏิเสธกันว่าไม่เห็น มีอยู่ด้วยความเห็นอยู่ เราจะปฏิเสธได้ยังไงว่าไม่มี ไม่เห็น นี่โลกไม่เห็นไม่ใช่ เหมือนคนตาบอด ไม่เห็นไม่เห็น แต่ลบล้างสิ่งมีอยู่ทั้งหลายไม่ได้สิ เดินไปก็โดนเอาชนเอานั่นถ้าไม่มีไปชนกับอะไร สิ่งที่มีมันมีอยู่ ตัวมันไม่เห็นต่างหากจึงชนเอาโดนเอา จิตมันก็เหมือนกันมันไม่เห็น มันจึงชนเอาโดนเอาตั้งแต่กองทุกข์โดนตั้งแต่กองทุกข์ สอนให้ดี ให้เว้น บอก มันไม่มีไปเลยซ้ำไปสิ่งที่จะให้เว้นมันครับสิ่งนั้นไม่มี โดนเอาโดนเอา โลกทั้งหลายที่นี้ นับแต่กองทุกข์ เพราะโลกไม่ได้สำคัญว่าทุกข์มี ทั้งที่มันเต็มอยู่ใน หัวใจกายของโลก โลกก็ไม่ได้ไปสำคัญ ไปสะดุดใจกับทุกข์ ที่มันมีอยู่ ก็มีแต่ กิเลสมันผลักมันดันออกมาจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้นั่น เวลาเคลื่อนออกไปแล้วก็เหมือนกับคนตาบอดเดินมาสิทีนี้ พอเคลื่อนออกไปก็โดนโดนเลย ละเอียดจริงกิเลสไม่ว่าประเภทไหนประเภทไหนสัตว์โลกไม่รู้เลยไม่รู้เลย แล้วยิ่งวันนับวันหนาแน่นเข้าทุกวันทุกวัน แล้วก็ชาวพุทธเหล่านี้นะ มันเหมือนโลกทั่วไปดูแล้ว มีที่อดตปาในใจ ตอนนี้มันแทบจะไม่มีแล้วนะ นี่แต่ชื่อเฉย ว่าธรรมว่าพุทธว่าสงฆ์ ว่าศาสนาว่าถือศาสนา ต้องก็มีแต่ชื่อ ตัวจริงมัน ไม่มีใจ จิตนี้เวลา ได้เปิดแล้วมันเปิดจริงๆเวลาปิดมัน เหมือนเอากระทะครอบหัวนะ ตาไม่เห็นอย่างนี้จะว่ามันมืดยังไงเห็นอย่างนี้ ต่างๆเห็น มันก็มาหลอกไว้เสียว่าเห็นอยู่อย่างนี้ เหมือนว่าไม่มืดไม่บอด ภายในมัน คิดมันรู้อยู่ แต่สิ่งที่เป็นภัยเป็นคุณไม่รู้สินั่นน่ะมันปิดตรงนั้น ความรู้รู้อยู่นี่แล้วใครๆก็รู้ด้วยกันเพราะใจธรรมชาติเป็นธรรมชาติรู้นี่ แต่ว่า รู้ ในสิ่งที่เป็นภัย รู้ในสิ่งที่เป็นคุณ ประจักษ์กับหัวใจจริงๆมันไม่รู้นี่ ถ้ารู้มันจะทำได้ลงคอเหรอนั่น อันนั้นที่อันมันไม่รู้อันลึกลับนั่นแหละกิเลสอยู่ตรงนั้นนะนี่ที่ไม่เห็น ว่า น้ำเปิดออก จ้ามันว่าไง เวลาอ่ะเริ่ม เวลา ที่สี่